สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีมาสุขุสุคนนะจ้าอ้น อ้นก็ไปซื้ออัน มากส้มป้อยพี่น้อง ซื้อขี้มิ้น ซื้อขี้มิ้น อ้นสิมาสมมาพ่อแม่นะจ้าก่อนสิเมื่อพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับเมื่อกะ สมมาพ่อกับแม่ก่อนพี่น้องอันนี้อ้นก็สิแต่งขันห้าเด้อพี่น้องเด้อ
หอม มาหอมหอม หอมมา
แต่งขันห้า
หอมหอมนะ
แต่งขันห้าก่อน
สบายดีแล้ว สบายดี
สมมาพ่อแม่ก่อนอ้นกะ เฮ็ดตลอดมาก็เฮ็ดตลอดอยู่พี่น้องเลย แต่ปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดปีนี้คือว่า หรือว่าเฮ็ดแล้วบ่แม่ สิลงเฮือนหาเงินหาคำแล้วสมมาพ่อแม่
โอ้ย ข้าวที่เขาแล้ว เป้เมื่อปะแล้วมันยังมาเป็นอ่ะเมื่อแล้วก็ไม่เท่าก็ปะเท่า ไปหาเฮ็ดแล้วบัด
โอ้อยากไปหาเฮ็ดในคาลาน ไม่เท่ากันเลยพี่น้อง
ไม่เท่าให้เออแน่แน่แน่
เป็นยังเจ็บบ่แม่
เครื่องตัวเองเฮ็ดเองเบิ่งเท่าอัดหัน
โอ้เทียนขันหาเทียนอันนี้นะ
หอมบ่ หอม ดมดมหอม ดม หอม
อันนี้คือขันหาเลยพี่น้องเด้อที่ อ้นสิสมมาพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะ
อ่ะทงขนมเที่ยวมายายเก็บ ทงกระเล่มน่ะเป้ได้เทนอันเงียบหยัดใส่กระทงยางค่ะลูกมันหกแล้วก็ทิ้งลงตารางเด้อไป
เป้คิดดูนี่แหละ
ไปจู
มันจะเทียนอ้นสิสมมาพ่อแม่
มันแค่เพิดมันก็ยังบ่ได้ไปถึง บ่ได้ไปทาง
ปาน
เอายาง
เปะเปะ
เป๊เป้เป๊เป้ปวนปวน เป๊เป้
ถือว่าแล้วแล้ว อันนี้คือขันห้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้นกระดามยังเพิ่นอาบตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นมากอันนั้นมากสมป้อย เฮาสิเอามาใส่นี่นะพี่น้องเอ้ยใส่น้ำ น้ำหอม เฮ็ดน้ำหอมมุดน้ำหอมพุดชงพ่อแม่สมมุติสมมา
พอบ่ต้องใส่หลาย
พ่อบอกใส่ลาย
อันนี้ใส่หลาย
มีใบมะขามนำบ่แม่
บ่เอาบ่ได้ไปเฮ็ดสูบแล้วน้ำไปจ้างขี้เมนซื่อๆไม่ที่ขี้เมนน้ำหอมใส่ก็ได้
แต่เอาขี้มิ้นใส่เนาะ
ตัวมันเอางอกเขาสิเอาไปปลูก ปลูกนี่ดิน
ปลูกอยู่ชวนพุ่นละแม่
มันบ่งามมีแต่คันปลูกตอเทิงอะสิงาม
เออ
โตอัน
ต้น
ลุ่มน่ะบ่งามเพราะว่าเขาเอาดินเขาจะเอาดินมาถมมันบ่งาม
มันเป็นดินอันนั้น ดินมันบ่งาม
อันดินแต่เก่าแต่เดิมมันหันปลูกได้อยู่
งามแฮะ
นี่ปลูกอยู่ในพระเจ้าน้ำท่วมจำนะ
บ่ได้บ่ได้น้ำท่วม ต้องไปปลูกอยู่ดินเฮาพุ่นล่ะ
มันก็กวานชนแบบบ่ตายน้ำท่วมมันได้ก็แห้งงาม
ใส่ขี้มิ้นเด้อพี่น้องเด้อมัน หอมหอม อ้าตกใจ ตกใจน้ำปูเป้พี่น้อง
อ่า
เด็ดน้ำหอมหดทรงพ่อแม่ เอาขี้หมิ่นลง
ตกได้ลูก ตก เอาส่งมาลงวะ
ใส่น้ำหอมพี่น้อง
ส่งลงวะ เอาส่งอีหลานลงวะหมูเอ้ยเอาส่งมาลงให้น้องวะ
ใส่หมดขวดเลย ก่อนยังพันอาบน้ำนี่อ้นเสียไปแล้วนั่นพี่น้อง ยังพันอาบน้ำนี่ เห็ดน้ำอบน้ำหอมหดทรงแล้วก็สิเอาน้ำหอมนี่ล้างตีนเพิ่น แล้วก็สิเอาไปอาบเลยพี่น้องเด้อเอาน้ำ ล้างขี้ตีนพ่อขี้ตีนแม่ไปอาบ ใส่ดอกไม้ลงไปพี่น้อง หวานชนบ่ใส่ก็ได้ไหมเนาะ บ่ใส่พี่น้องหวานชนนี่ถือว่าสำเร็จแล้วเฮาก็สิมาสมมาพ่อแม่ก็สิอาบน้ำอาบในอ้นก็สิเตรียมการเดินทางเมื่อสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อขับรถเมื่ออีก200ลัก200กิโลพี่น้อง แล้วน้ำหอมอ้นพี่น้องบ่มีหยังมากมายบ่มีหยังหลายขี้หมิ่นยังเพิ่นได้ออก ใส่ขี้หมิ่นอีกพี่น้องเลย สบายดีอีกเทื่อพี่น้องมาสมมาพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า ລູກເຕົ້າທີ່ລົງເມືອຫາເງິນຫາຄຳແຫຼະ ຄັນວ່າລູກເຕົ້າເຮັດຫຍັງຜິດຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່ ກໍຂໍພໍ່ແມ່ອະໂຫສິກຳໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າເດີ້ ຮັບເອົາຂັນຫ້າ ລູກທັງສອງລູກ ຮັບເອົາ ຮັບເອົາ ຮັບເອົາເດີ້
ລູກຊິໄປຫາເງິນຫາຄຳກະພໍ່ແມ່ຮັບເອົາໃຫ້ພອນລູກບັດນີ້ ໄປແລ້ວກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຄິດຊອກກະຫຍັງກະໃຫ້ຂຶ້ນໃຫ້ເກີນ ໃຫ້ມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແຍງ ໃຫ້ມີຜູ້ຊ່ວຍຜູ້ສູ້ ຄິດສິ່ງໃດກະໃຫ້ຄວາມສົມມາດມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີ້ ໄປບໍ່ໃຫ້ຄາ ມາບໍ່ໃຫ້ຂ້ອງ.
ຖ້າວ່າອັນໃດພໍ່ແມ່ເຮັດຜິດພາດຕໍ່ລູກເຕົ້າ ກໍໃຫ້ລູກອະໂຫສິກຳໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ຄືກັນ. ພໍ່ແມ່ກໍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍລູກເຕົ້າ ຄັນລູກໄປຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ລູກໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ໄດ້ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເດີ້ ລູກເຕົ້າກໍດີ.
ນອນຫຼັບໃຫ້ຈະໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ຈະໄດ້ເງິນແສນເດີ້ ແບມືໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກເດີ້ ພູດຢ່າມາພານ ມານຢ່າມາບຽດ ມີແຕ່ໂຊກແຕ່ລາບເດີ້ ເດີນທາງມື້ນີ້ວັນນີ້ໄປກໍໄດ້.
ປອດໄພ.
ມາບຽດຢ່າເດີ້ ເດີນທາງ
ກິນເຂົ້າ.
ພວກເຂົ້າຄົນລະເບື້ອງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ລ້າງມື.
ຢູ່ດີມີແຮງ ຫາເງິນຫາຄຳ ໂຊກໝານ ເດີນທາງປອດໄພ.
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ລ້າງມື ລ້າງມື.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້
ລູກນົກກໍຄືກັນເດີ້ ສະໜຸກກໍຄືກັນ ອ້ນກໍຄືກັນ ໃຫ້ເປັນຜົວດຽວເມຍດຽວ ໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງເປັນລູກເປັນເຕົ້າ ສ້າງຄອບສ້າງຄົວ.
ເປ້ກໍມາອວຍພອນ.
ເປ້ກໍໃຫ້ໃຫຍ່ໃຫ້ສູງ ພຽງລຸງສູງພຽງປ້າ.
ເອົາອັນນີ້ຈຸ່ມພົດນະ ຫົວນະ ໝານ້ອຍ.
ມາແບ່ງມາ.
ເຈັບຢ່າໄຂ້ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ແບ່ງມາ.
ພຽງລຸງສູງພຽງປ້າ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ແບ່ງ
ເອົາແບ່ງກັນມາ.
ນ້ຳນີ້ກໍຊິເອົາໄປອັນນັ້ນ ປະສົມອາບ ແລ້ວກໍຊິເດີນທາງໄປ. ອ້ນກໍຈະບໍ່ມີເງິນຫຼາຍດອກ <laughs> ມີເງິນເລັກໆນ້ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເງິນເລັກໆນ້ອຍໆຈະໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍຊິ ນາງນຸກກໍຊິໃຫ້ພໍ່ ອ້ນກໍຊິໃຫ້ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊ້ຳໆກັນຫັ້ນລະ. ຊິເດີນທາງໄປຫາເງິນຫາຄຳກະຫາຂໍພອນນຳພໍ່ນຳແມ່ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ໃຫ້ພອນ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານລົງເຮືອນໄປແລ້ວກະເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ແມ່ໄວ້ໃຊ້ໄວ້ຈ່າຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນມາລູກເຕົ້າເມືອເນາະ ອ້ນ
200,000
ກິນຫຍັງກະຊື້ກິນ.
ຢາກກິນຫຍັງກະຊື້ກິນບັດນີ້ຫາ.
ກິນຫຍັງກະຊື້ ພໍ່ແມ່ກະຊື້ ຊື້ຢູ່ກໍພາກັນຊື້ກິນສອງເທົ່າ.
ທາງປອດໄພ ຫາເງິນໃຫ້ໄດ້ໃຫ້ເກີນເດີ ໃຫ້ເກີນລູກເອີຍ.
เมื่อป้าได้บัดนี้ได้เฮาเมื่อป้าอาบน้ำพี่น้องอ้นอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็สิเมื่อพี่น้อง
ก็จะขึ้นบ่ได้เพิ่นสิมาอีกเนาะพี่น้อง
ย่านเฮิงระบาด
ยันเฮิงคันสิมาก็มีแต่สาวนุกนั่นแหละเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นจะเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้อง
เอาตีลงล่าง
อ้นน่ะอยู่ใกล้
โอ้ตีไม่เท่าจุ่มลงในอาบเลย
ล่มนะพี่น้องปูเป้กับปูม่วน คลิปนี้อ้นก็ได้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเด้ออาบน้ำเดินทาง
จ้า
สบายดีมาสุขทุกคนนะจ้าขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้า สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย